สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ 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 เพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับ นิกกี้เองครับ นิกกี้เองนะครับ นิกกี้เองนะครับ เพจรับจดทะเบียนสมรสไทยกัมพูชา TikTok นะครับ อ่า จดทะเบียนสมรสไทยกัมพูชาลาวพม่าขอสัญชาติให้ด้วยนะครับ อ่า รับขอสัญชาติด้วยนะครับ คืออย่างนี้ พอดีจะเล่าเรื่องประสบการณ์จริงนะครับสำหรับ อ่ามีลูกค้าอ่านิกกี้คนหนึ่งนะครับ ซึ่งอ่าจดทะเบียนสมรสแล้ว สิบ ปี แล้วทีนี้เนี่ยช่วงโควิดต้นต้นโควิดเลยนะ เขายื่นขอสัญชาติไทย แล้วก็เขายื่นขอสัญชาติไทย แล้วทีนี้เนี่ย สามีน่ะเสียชีวิตนะครับ สามีเสียชีวิตในระหว่างที่ยื่นเอกสารยังไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ไปแค่หนึ่งครั้ง ครั้งที่สองยังไม่ได้สัมภาษณ์นะครับอ่าฮะททีนี้เนี่ยขอโทษที อ่าทีนี้เนี่ยก็คือว่าสามีเสียชีวิตนะครับ สามีเสียชีวิต แล้วทำยังไง จดทะเบียนสมรสมาแล้วสิบปี สามีเสียชีวิตในระหว่างยื่นขอสัญชาติ แต่ยังไม่จบยังไม่สิ้น สรุปไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เป็นแม่ม่ายครับ เพราะว่า นะครับ เพราะว่า สามีเสียชีวิตแล้วคุณเป็นแม่ม่าย นะครับ แล้วก็จดทะเบียนสมรสมาแล้วสิบปีก็ไม่ได้ ทีนี้เขาทำต้องทำยังไง นะครับหนึ่งหาผัวใหม่ จดทะเบียนสมรสใหม่ นะครับสอง นะครับยื่นวีซ่าติดตามลูก แต่อย่าลืมนะครับว่ายื่นวีซ่าติดตามลูกนั้น ในระยะสั้นสามเดือนนะครับ คุณไม่ต้องโชว์เงินนะครับ คุณไม่ต้องโชว์เงิน สี่แสน บาทนะครับ แต่ยื่นระยะยาวหนึ่งปีปีต่อปี คุณต้องโชว์เงินบัญชีในบัญชี สี่แสน บาทนะครับเพื่อนๆ คุณต้องโชว์เงินในบัญชี สี่แสน บาทนะครับเพื่อนๆ เหตุผลเพราะอะไรทำไมต้องโชว์เงินวีซ่าติดตามลูก เพราะว่าคุณอุปการะลูกไง คุณดูแลลูกไง คุณจำเป็นจะต้องมีเงินในบัญชี สี่แสน นะครับ เพื่อโชว์สถานทูตนะครับ เอ้ย เพื่อโชว์ ตำรวจตมนะครับ นี่แหละครับเพื่อนๆ ผมจึงมาให้เพื่อนๆฉุดคิดเอาไว้ว่าจดทะเบียนสมรสแล้ว ขอให้ทำต่ออีกนิดนึงเพื่อให้คุณได้สัญชาติไทยนะครับ พอคุณได้สัญชาติไทยแล้ว คุณก็สบายแล้วทีเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบขอสัญชาติไทย ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่สามีคุณเสียชีวิตไป คุณคิดไหมว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณจะอยู่กับลูกยังไง นะครับ คุณคิดหรือเปล่า อันนี้เราพูดในกรณีที่จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วไม่ขอสัญชาติไทยนะครับ อ่า เพราะคุณยังไม่เป็นคนไทยนี่ ถูกต้องไหม ฉะนั้นน่ะนะครับ นี่แหละ กลับไปคิด คิดเองนะครับ คิดเอง พี่นิกกี้คิดว่าจะดีกว่าไหม ถ้าเราจดทะเบียนสมรสแล้ว แล้วก็ดิ้นอีกนิดนึง ถ้าเรา อ่า เขาเรียกว่าอะไรมีคุณสมบัติอ่าคุณสมบัติคือจดทะเบียนสมรสมาแล้วในในระยะเวลาหนึ่งที่พอที่จะยื่นขอสัญชาติได้ทำเลยครับทำเลยครับยื่นทำเลยครับ แล้วเราได้เป็นคนไทยแล้วก็จะสบายเป็นคนไทยแล้ว ถ้าสมมุติว่าคุณได้สัญชาติไทยแล้วถ้าสามีคุณเสียชีวิตล่ะก็ไม่เป็นไรคุณได้เป็นคนไทยแล้วนี่คุณไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะครับอ่าหรือว่าคุณจะหย่ากับผัวคุณก็ได้คุณก็ไม่เป็นไรเนี่ยคุณได้สัญชาติไทยแล้วนะครับเขาไม่เอาสัญชาติไทยคุณกลับคืนมานะครับโอเคนะครับเพื่อนๆฝากไว้ให้คิดแชร์ด้วยแชร์ให้ด้วยแชร์ให้ด้วยแชร์ไปเยอะให้คนได้รับรู้เยอะๆว่าคนที่จดทะเบียนสมรสแล้วยังนิ่งนอนใจก่อทะเบียนสมรสอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ฉุดไม่ลืมคิดว่าวันหนึ่งถ้าสามีฉันเป็นอะไรไปฉันฉันจะลำบากอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันต้องทำวีซ่าติดตามลูกนะครับฝากไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดหัวใจให้นิกกี้ด้วยนะครับคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบไม่ชอบนะครับเป็นประโยชน์ไหมนะครับนิกกี้จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ